ก็เลยสี่ว่าไปทางนี้ละเอาสั่น ให้ไปทางนี้เด้อเอาสั่นว่า บัดนี้ไปแล้วไม่ได้เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยทั้งพอเห็นละโงกทั้งเก็บเอาเห็นละโงก
จ้า
เก็บเอาจนเต็มตาว่าสั่นก็เลยบัดนี้ไปพ้องูใหญ่ตัวบักใหญ่ขวางทางอยู่ เป็นงูดำตัวบักใหญ่ ก็เลยไปกับ ที่แรกก็ย่านตกใจนะย่านเพิ่นตอดเพิ่นโฉกเนาะไปยังไงคือไปผู้เดียวสั่น หลงทางไปผู้เดียวสั่นน้องมิ้นก็บ่ได้ไปนำปู่ฤาษีก็บ่ได้ไปนำไปผู้เดียวเออก็เลยไปพ้อพญางูใหญ่ก็ได้บ่โอโตบักใหญ่ขึ้นอันอันนี้นาคอนดานี่แหม
จ้า
ขวางทางดึงอยู่ป้าดตายบัดนี้แล้วกูตายบัดนี้แล้วย่านเพิ่นตอดย่านเพิ่นลัดเนาะ สิบ่คือในอันอันนั้นบ่ลัดคนกินคนไปจังซั่นแหมไปแล้วก็เลยไปกราบเพิ่นก็เลยว่าโอ้ยปู่เอ้ยลูกหลานหลงทางมาอ่าลูกหลานเจ้าเกินสิไปทางใด อืมบอกลูกบอกหลานแน่ก็เลยวางเจ้าขวางทางก็เลยว่าเจ้ามาถึงทางแล้วล่ะสั่นอืมเจ้ามาถึงทางแล้วสั่นว่า ให้ไปทางที่นี่เด้อสิได้พ้อของดีสั่น
ค่ะ
ในความฝันเนาะบัดนี้เพิ่นก็เลยบอก บัดนี้ว่าจะไปได้แล้วเพิ่นซี้ไปบอกแล้วเลยงวกหลังว่าสิเบิ่งว่างูนะ จังไดเขาบ่เห็นฮอดงู
อืม
งวกหลังมาเดี๋ยวหาเพิ่นยังไดก็บ่เห็นเดี๋ยวหาอันอันองค์งูงูนะตัวงูนะก็เลยบ่เห็นไหมก็เลยขึ้นในใจด้วยแม่นเพิ่นเป็นเทพเป็นหยังมาบอกทางบ่ไปแล้วบัดนี้ไม่ได้ก็เลยไปพ้อนิ่นแม่เหลี่ยมๆดำๆแม่
จ้า
อืมว่างอยู่สั่น ไม่ได้ก็เลยไปไปก็เลยไปเห็นก็เลยไปกำเอา วันนี้บ่เพิ่นว่าของดีคิดในใจสั่นก็เลยกำเอานิ่นนั่นน่ะมามาบ้าน บัดนี้ทางบัดนี้ก็ได้ให้เป็นทางสว่างเป็นทางอาลาดมามาบ้าน
จ้า
เป็นคือจังภาพมิติหนึ่งนี่แหม
ไปได้อั่นไปได้เฮ็ดไปได้ของแล้วบัดนี้ก็สิแกล้งเห็นทางมา
เลยไปได้ แมน แมนเห็นทางมาบัดนี้ไม่ได้ก็เลยหูเมียตื่นขึ้นก็เลยเมื่อเจ้าของกำอยู่
ค่ะ
เอาถ่ายคลิปอยู่หัวปะ อืมอะไรก็เลยกำ กำอยู่นั่นกำยังสามารถมือก็เลยกำอยู่
จ้า
<laughs> ก็เลยว่าว่าเบิ่งเอาคือฝันว่าได้กำนิ่นมาตื่นขึ้นมาเห็นแต่มือเป่าแท้กันทางสิ
อ๋ออันบัดหูเมียขึ้นมายังเป็นมือกำไว้อยู่
เออนั่นนี่ฝัน แมนยังยังกำไว้แมนยังมือกำไว้อยู่ อันนั้นแต่ว่าก็
แสดงว่าแม่ไล่ได้มาแล้ว
เออนั่นล่ะกำเอาในในย่านทิพย์เนาะมันอาจจะได้ของดี
น่าจะ จ้า ค่ะ
แต่ว่ามือเฮาอันนี้เป่าอันนี้ไม่ได้ก็ซื้อลอตเตอรี่ก็มีเท่านี้ล่ะนี่
อ๋อเพราะว่าเมื่อวานนี่เนาะเมื่อวานนี่มี เอฟ ซี เพิ่น อันเมื่อวานนี่แอดนะคะได้ถ่ายคลิปแล้วก็ได้ลงคลิปเดี๋ยวเดี๋ยวนะจ๊ะ
เหลี่ยม อ่าอันนี้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ใบเดียวนี่ล่ะหนึ่งห้าเก้านี่ล่ะ
เพราะว่าแม่ไล่ฝันมาถึงยิ่งเนาะแม่ไล่เนาะ
แม่นแม่นมื้อนั้นฝันว่าถือเง่ง
เอฟซีเล่น เล่นถามว่าแม่ไล่พ่อสอเกิดเท่าใดอายุเท่าใดแล้วก็ซื้อเลขโตใดไว้แล้วว่าสั่น
อ๋อ อ๋อ
เพิ่นถามเพิ่นถามมา
อัน นี่ล่ะซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวนี่ล่ะอันไม่ได้เกิดพศสองพันห้าสิบสามอายุก็หาสิบสองอย่างหาสิบสามค่ะอันนี้อันนี้ของน้องเบสซื้อดอกนี้
ได้รับ อ๋ออันนั้นน้องเบสซื้อ
แม่นเพิ่นหยิบ
อ๋อแม่ไล่ของก็ได้หยิบใบหนึ่งห้าเก้าเอาแม่ไล่คือเห็น
แม่น แม่น อ่าซื้อไว้แต่งแต่งอันอันเลขออกตรงวดพุ่นล่ะเขาจะเอามาขาย
อ๋อก็เลยได้
อยู่บ้าน แม่น เขาจะเอามาขายอยู่บ้าน ก็เลยเห็นหนึ่งห้าเก้าก็เลยเอามีใบเดียว
จ้า
นี่ล่ะฝันว่าถือยิ่งกันนี่ล่ะ
โอ้
<laughs> ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วน่ะฝันว่าถือยิ่ง
ได้ลอตเตอรี่ไว้แล้วเอาหนึ่งห้าเก้านี่เป็นเลขที่ปูลงเขียนให้ตองวดเนาะจ้า
แม่น แม่นแม่นค่ะ
แต่ว่ากับแปลกอยู่ที่แม่ไล่เมื่อคืนนี่เนาะ เฮ้อเฮ้ออาจจะเป็นอันห้าม มา ออกจากกันเด็กเนาะเพราะว่าเมื่อคืนได้มาถ่ายคลิปเราก็กลับเด็ก
แม่น
แล้วกลับไปก็ยังได้ไปซื้อไปซื้อเลขปูไว้อยู่หนึ่งห้าเก้า
ตี
ซื้อไว้สามตัว
อืม
สิบบาทนี่แหละค่ะ <laughs> ไม่ได้ซื้อหลายแต่ว่าเพราะว่าว่าท่านนั่น
เออ อืมแม่นอยู่
เงินอยู่ในอันนั้นมีเจ็ดสิบบาทก็ตรงๆเนาะเดี๋ยวเอฟซี
อืม แม่น
สินั่นอันบัดนี้ก็เลยฝัน
อ่า อืม
กับของก็สิซื้อเลขนี่ล่ะ ก็เลยฝันว่าฝันเห็นแม่ชีแม่ชีมิ่นเนาะจ้ะ
อ่า แม่น
ฝันเห็นเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็นใส่ผ้าถุงเลยแหม่แม่ไล่เป็นใส่ชุดขาวผ้าถุงเลยว่าเออจังซี่ล่ะเป็นเป็นแม่ชีเต็มแล้ว
อืม อ่าอ่า เออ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 ก็เป็นไม่ยี่เต็มใจประทุง
ครบแล้วนะ
อ่า
เพราะว่าเห็นเห็นแต่แม่ชีเพิ่นใส่กันเป็นชุดขาวแต่ว่าเป็นกางเกงเนาะ
อืม
วันนี้เมื่อคืนนี่ฝันว่าเพิ่นใส่เป็นผ้าถุง
เพิ่นใส่ผ้าถุง
ก็เลยคิดว่าหรือว่าเลขถูกแล้ว
อืม
คิดว่าเขาก็มั่นใจว่าสิถูก
อืมแม่นอยู่เพราะว่ามันที่ใส่เออเออเออ
ครบแล้วสมบูรณ์แล้วแม่ได้ว่าแม่แม่ไล่
คือครบเต็มสมบูรณ์เนาะ
จ้าแสดงว่าเลขที่ซื้อน่ะถูกแล้วสมบูรณ์แล้ว
อืม แม่นแม่นแม่นแต่ว่าถ้าฝันจังซี่ตาตามที่ไม่ได้ฝันจังซี่กับฝันว่าได้เก็บเห็ดกับได้ของกำเอานี่แสดงว่าเลขเข้าแล้ว
จ้า
เลขถูกแล้วเมื่อนั้นก็ฝันว่าเขายิงทหารเป็นทหารได้ยางมาจังใดก็อันผู้ใดซื้อว่าไรว่าซั่นว่าจังใดเขามาแล้วยิงเฮาปัง <laughs> โอ้ยเอิ้นหาผัวก็บ่เห็นหาลูกก็บ่เห็นอยู่ไสเนาะตายบัดนี้แล้วกูตายว่าซั่นว่าอืมกูตายบัดนี้แล้วว่าซั่นในความฝันเนาะ
จ้า อืม จ้า
มายิงถือคักที่แม่จึงหงายหลังมึงเนาะ ก็เลยว่าเลขมันสิถือแล้วแต่สิตัวใดเนาะเราก็บ่ได้การันตีว่ามันจะออกตัวใดเนาะ
แต่ว่าตัวเลขที่แม่ไล่ซื้อไว้ก็มีแต่หนึ่งหาเก้า
แม่นซื้อลอตเตอรี่ไว้ใบหนึ่ง
เพราะว่ายากว่าท่านได้ซื้อเนาะแม่ไล่เนาะ
แม่นแม่นแม่นอ่า
แต่อันนี้เนาะค่ะที่เป็น เอฟ ซี นะคะไผ่แอปเป็นสะพานบุญเนาะค่ะร่วม
จ้า
ร่วมทำบุญงานบวชน้องมีนนะคะ
จ้า
เหมือนเมื่อวานนี่มันยากแอดบ่ท่านได้กดเบิ่งท่านได้เขียนรายชื่อก็เล่น
แม่นแม่น แม่นแม่น
มา หมอมือนี้ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะแม่ไล่เนาะก็ได้ร่วมบุญคือกันกับอนุโมทนาสาธุบุญนำเนาะค่ะ
จ้าบ่เป็นหยังจ้ะ แม่น จ้า
มีเงินห้าร้อยบาทนะคะนี่แอดจะมอบให้แม่ไล่
จ้า สาธุ
ไว้นะคะ
อ่า เอฟ ซี ที่โอนเงินมาให้แม่ไล่มื้อนี้เด้อรวมบุญนำแม่ชีมิ่นก็ให้บุญผลบุญกุศลให้นำอยู่นำทรงให้ได้อ่าถือหวยรวยเบอร์งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี้ก็ได้ให้รวยๆปังๆให้สุขภาพแข็งแรงอันขอบคุณหลายๆสำหรับ เอฟ ซี ทั่วโลกที่ได้โอนมาร่วมบุญนำมันแม่ชีมิ่นก็ให้ขอให้ผลบุญนำอยู่นำทรงให้กลับคืนหาสิบเท่าพันทวีคูณเด้อค่ะสา
สา
สาธ
ธ
ธุสาธุ
ุสาธุ
ุ
สาธุ
เนาะจ้าแม่ไล่กับฟันดีเป็นตามิ
อืม
เนาะ
โศกอยู่เนาะแม่ไล่เนาะ
แม่น
ถือว่าฝันดีอยู่
งวดก้อนกันกับฝันดี
มาห้อยหันกล้องไปซะเนาะ
งวดก้อนนี่กับฝันดีนี่ล่ะ
หันมาไม่ชี้ซะเนาะถือ
นั่นล่ะงวดก้อนกับฝันดีเด้ก็ยังเข้าอยู่เด้
ตอนเฮานะ
อ่านั่นล่ะ
ตอนหาว
แม่ซี่มีอันสิเว้า
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถามให้เล่าอันนั้นกันเล่าหาว
เมียเด้อ
อ๋อ
นั่งหาวอยู่บางนั้น
ที่อ๋อ นั่นล่ะก็ไม่ได้กับฟันจำนั้นล่ะเมื่อคืนเนอนทั้งนอนดึกแน่
ได้เห็น เห็นเพิ่นลูกกวาดอันใบไม้ตะเสาพุ่นมาว่าแม่นบ่จ้าแม่นไล่
แมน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 อ่ะบ่ต้องใจอันได้สดเพิ่นอยู่อันรบกวน
อืม
อ่ะเดี๋ยวจะได้คลิปอยู่
น้องเบสฝันดีบ่
ค่ะแม่ไลนะคะ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นฝันดีแล้วนะ ฝันแบบนี้นะสงสัยเลขจะ เข้าแล้วเนาะค่ะ ค่ะสำหรับความฝันก็ตามในคลิปเลยนะคะ ค่ะผู้ใดมักได้ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ตัวเลขของแม่ไลก็คือศูนย์สามเจ็ดนะคะสามแปดแล้วก็ห้าเก้านะคะสำหรับข้างล่างนี่ก็เป็นเบอร์โทรเด้อค่ะของแม่ไลนะคะผู้ใดอยากร่วมทำบุญ หรือว่าอยากโทรสอบถามพูดคุยนะคะกับแม่ไลก็สามารถโทรได้นะคะศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสอง หกแปดเก้าเจ็ดนะคะ ค่ะถ่ายคลิปนี้นะคะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะที่เขามารับชมรับฟังนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำร่ำรวยๆสุขสุขคนนะคะและที่สำคัญนะคะถูกหวย รวยเงินนะคะในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้นะคะ ค่ะจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้ทางช่องจี๊ดพารวยค่ะแล้วก็ฝากช่องแม่นางพารวยนำแน่เด้อค่ะ ถ่ายคลิปนะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะถูกหวยรวยเงินทองเฮงๆปังๆเด้อค่ะขอบคุณและสวัสดีนะคะ